เบรกเบรกให้ เห็นยังเห็นนกบินเปล่า
เห็น
อุ้ยนกบินน่ะ แล้วข้างหลังไม่มีรถนะไม่มีรถเลยนกบิน โอ้ยเมฆสวยจังเลยอะไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลยอ่ะอยู่ในห้อง
คนเขามองเข้ามาเนี่ยมองเห็นเราเนี่ย อืมนกเยอะมาก
ไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ ไม่เคยได้ออกมาข้างนอกเลยอ่ะ
บอกให้ได้ผ่านก็ผ่านเลยวิ่งเลย
ฮะ อุ้ยสวยตรงนี้สวยอะเก็บช็อตนี้ก่อน สวยอ่ะล็อกประตูอย่ารถยัง โอ้ยน้องหมานอนอยู่ข้างทาง ขับไป โอ้โหทางชนบทมากมาย วัดเนินแสนสุข
อืมใกล้ถึงแล้ว
จะถึงแล้วนะคะจะถึงแล้ว
ปิดก่อนดีกว่านะ
เออปิด